อีกหนึ่งประเด็นก็คือในช่วงปลายปีนี้นะคะจะมีเรื่องของการเลือกตั้งนะคะไม่ว่าจะจากฝั่งสหรัฐเองนะคะจากฝั่งอังกฤษเองหรือแม้แต่ฝรั่งเศสเองทั้งปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยค่ะมันมีโอกาสจะส่งผลต่อราคาทองคำในช่วงปลายปีไหมคะ
ครับมีผลอย่างชัดเจนนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐนะครับถือว่าส่งผลต่อกระแสการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐเองเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐก็ถือว่าเป็นสกุลเงินหลักนะครับดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ความวุ่นวายความผันผวนทางการเมืองในฝั่งสหรัฐล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจสหรัฐภาพของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐทั้งสิ้นนะครับทางนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการดีเบตที่จบไประหว่างคุณโดนัลด์ทรัมป์กับ คุณโจไบเดนปรากฏว่าประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งดำรงตำแหน่งณปัจจุบันเนี่ยเพียงพล้ำนะครับซึ่งเขามีคำพูดหรือมีการแสดงท่าทีที่เป็นการตอบคำถาม ที่ทำให้นักลงทุนกังวลว่ามีท่าที ในรูปแบบของการตอบคำถามที่เชื่องช้าแล้วก็ตอบคำถามในรูปแบบของตะกุกตะกัก เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าคิดช้าตอบช้าเป็นพฤติกรรมของคนแก่หรือเปล่าถ้าถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจ ทำอะไรหรือตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายที่มันมีความสำคัญ ก็อาจจะตัดสินใจเชื่องช้าตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่านะครับจนมีไวรัลออกมาล้อเลียนการดีเบตในครั้งดังกล่าวในหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการตอบคำถามผิดหรือให้ตอบคำถามใหม่ หรือว่าเป็นการเดินลงเวทีผิดทางนะครับสัญญาณหรือทิศทางดังกล่าวเนี่ยเริ่มเกิดกระแส เกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ในครั้งนี้นะครับทางนี้เนี่ยเริ่มเห็นมีกระแสการคาดการณ์ว่า ทางพรรคเดโมแครตซึ่งจะส่งคุณโจไบเดนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนตัวเป็น รองประธานาธิบดีคุณกามาราแฮร์ริสหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นผู้ว่าการรัฐ ในฝั่งของเดโมแครตที่มีความสำคัญที่จะสามารถก้าวขึ้นมาชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีได้หรือเปล่านะครับประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนตัวแคนดิเดต การชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยมันส่งผลมากๆเลยนะครับต่อกระแสการคาดการณ์ว่าใครจะชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถูกมองนะครับว่ายิ่งคุณไบเดนหรือพรรคเดโมแครตเปลี่ยนตัวเป็นคุณกามาราแฮร์ริสรองประธานาธิบดีเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถ
ค่ะ
ต่อสู้หรือต่อกรกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนก็มองว่าคุณกามาลาแฮร์ริสเนี่ย ทำผลงานในช่วงเป็นรองประธานาธิบดีได้ไม่ค่อยดีนะครับกระแสการคาดการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้ดอลลาร์สหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือมีสัญญาณของการ drop ตัวลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งในส่วนของ การคาดการณ์ที่ว่ายิ่งมีความไม่ชัดเจนในส่วนของแคนดิเดตในฝั่งของพรรคเดโมแครตเนี่ย ทำให้คะแนนนิยมจากเดโมแครตเนี่ยยิ่งลดลงไปด้วยซ้ำมานะครับทางนี้เนี่ยนัก ผู้ให้การสนับสนุน ในการเลือกพรรคเดโมแครตให้ขึ้นมาชิงตำแหน่งกับทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็อาจจะลังเลนะครับว่าถ้าสุดท้ายแล้วมีการเปลี่ยนตัวจากคุณไบเดนมาเป็นคุณกัมลาแฮร์ริสหรือว่าเป็นผู้ว่าการรัฐต่างๆที่เริ่มเห็นในส่วนของรายชื่อที่เป็นแคนดิเดตขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียผู้ว่าการรัฐมิชิแกนนะครับหรือว่า เพนซิลเวเนียเนี่ย ล้วนแล้วแต่ยังไม่เคยแสดงผลงานหรือไม่เคยแสดงวิสัยทัศน์ในการดำรงตำแหน่งในการเป็นประธานาธิบดีเลยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยยิ่งทำให้มีการคาดการณ์ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในครั้งถัดไปได้
ค่ะ
ถ้าเรามามองกันว่าถ้าเปลี่ยนตัวจากคุณไบเดนมาเป็นคุณทรัมป์จริงๆมันจะส่งผลบวกหรือส่งผลลบกับตัวราคาทองคำนะครับก็ต้องบอกว่าส่งผลบวกต่อทองคำค่อนข้างชัดเจนนะครับทางนี้เนี่ยเราเห็นแล้วนะครับเพียงแค่กระแสการคาดการณ์ว่าคุณไบเดน
ค่ะ
จะไม่ได้มาเป็นแคนดิเดตจะเปลี่ยนตัวมาเป็นคนอื่น ดอลลาร์สหรัฐก็เริ่มอ่อนค่าแล้วก็ลดระดับลงทองคำเนี่ยไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะครับข่าวดังกล่าวเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวครับที่ทำให้ทองคำเมื่อคืนนี้มีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีกว่า30เหรียญนะครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเรามองกันไม่ได้มองลึกไปในนโยบายระหว่างคุณทรัมป์กับคุณไบเดนนะครับแต่มองว่า
ค่ะ
นโยบายที่คุณไบเดนดำเนินอยู่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจนโยบายทางด้านการคลัง นโยบายทางด้านระหว่างประเทศก็คือการสนับสนุนยูเครนการสนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนทำสงครามในตะวันออกกลางนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างสหรัฐกับจีนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับฝั่งยุโรปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนตัวหรือเปลี่ยนพรรคจากพรรคเดโมแครตไปเป็นพรรครีพับลิกันเราจะเห็นครับว่านโยบายหลายๆอย่างเลยในฝั่งสหรัฐเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดการคาดการณ์นะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนโยบายต่างประเทศนโยบายทางด้านการคลังก็อาจจะไม่มีความต่อเนื่องแล้วก็ถ้ามีการเปลี่ยนตัว ประธานาธิบดีจริงๆนะครับหรือเปลี่ยนจากคุณไบเดนหรือเปลี่ยนจากพรรคเดโมแครตไปเป็นพรรครีพับลิกันก็อาจจะทำให้ภาพเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเกิดรอยต่อทางเศรษฐกิจหรือเกิดความวุ่นวายหรือเกิดความผันผวนได้เหมือนกัน ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยจะยิ่งเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีความจำเป็นที่จะต้องลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเร็วก็อาจจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงเร็วตั้งแต่เดือนกันยายน1ครั้งแล้วก็มีโอกาสไปปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพิ่มเติมอีก1ครั้งในปลายปีนี้นะครับถ้าสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐเนี่ยยังคงเผชิญกับความเสี่ยงหรือความผันผวนความเสี่ยงทางการเมืองเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายคนกำลังจับตาภาพรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐว่าเศรษฐกิจสหรัฐที่เกิดภาวะชะลอตัวลงเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
soft landing หรือจะเป็น hard landing นะครับถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเกิดภาพของการ ถดถอยหรือปรับตัวลงในรูปแบบของภาวะเศรษฐกิจที่เป็นภาพเศรษฐกิจของชะลอตัวลงในลักษณะของการ
ค่ะ
soft landing จริงๆนะครับก็อาจจะเห็นเฟดปรับลดดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวทองคำก็อาจจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาหรือขยับขึ้นได้ไม่ไกลแต่ว่าถ้าปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับยังคง support ยังคงกระตุ้นให้เฟดปรับลดดอกเบี้ยเร็วในเดือนกันยายนและลดดอกเบี้ยเพิ่มในเดือนธันวาคมเป็น2ครั้งในปีนี้นะครับหรือพูดง่ายๆว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอาจจะมีภาพหรือมีโมเมนตัมของการทิ้งตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับในลักษณะของการเกิด hard landing หรือเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้าไปกระตุ้นทองคำให้มีโอกาสขยับและมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยครับ